เออ มันออกสีเขียวตัวนี้
เขียวเขียวงามน่ะเลยเขียวเหมือนห่อใบเตยเลยนี่
อืมเขียวอ่อนๆอืมอืมเตยอ่อนเลย อ่า
สวยมาก อ
อืมื
ม อืม สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้องโอ้โห เช้านี้บ้านสติ๊กฝนตกจ้า เข้าป่าหน่อไม้บ่ได้ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแหละ ก็เลยว่าเข้าป่าหน่อไม้บ่ได้เลยก็เลยเซ็ตขนมกิน โอ้ยฝนแห้งขนาด บ้านพี่น้องฝนแห้งอยู่บ่จ้า บ้านสติ๊กบักแห้งเลย ไปใส่บ่ได้ก็พากันเน็ตขนมกินแบบนี้ค่ะ สติ๊กสิว่าดังหนึ่งจักหน่อยเด้อจ้ะสติ๊กยันเสียงฝนแห้ง เอาเพลงกำลังปอกบักข้าวให้พากันเฮ็ดข้าวหัวงอก เดี๋ยวให้บอกเคนปอกบักข้าวให้ก่อนจ้ะเดี๋ยวเอาไปขูดแล้วก็ ไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดข้าวหัวงอกมาแซ่บน้ำกันเนาะจ้า
อ่า
อู้น้ำไหลขนาดเลย
ส้ม
น้ำบักข้าวมาเบิ่งเนื้อด้วยแบบนี้ มาจากบ้านแม่ทองอยู่ มีทั้งแบบห้าวแล้วก็แบบ เนี่ยสติ๊กเกอร์บ่ถือแบบนี้
โอเค
เพิ่มบ่ แบบแห้งก็แบบห้าวเอออันนั้นค่ะข้าวแห้ง
โอ้ยเนี่ย
ดิเนื้อ
เนี่ยเนี่ยเลย
อืมสติ๊กทำการล้างกระต่ายมาโลเลย
หอม อือ
เดี๋ยวให้บอกเคนขูดให้ดิ กระต่ายน้อยของเรา กระต่ายมูลอันนี้ค่ะมรดกตกทอด ของพ่อ
อืม
<laughs> ไม่ได้เปลี่ยนอันนี้มันเนาะบอกเคนเนาะให้มันสูงขึ้นเนาะ ปานปะ
หวานเลย บดก็บดบดตาเอง
เออ อ่ะกระต่าย เดี๋ยวเราไปหาที่ขูดกัน ข้าวต้มมัด ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่จ้ะ แต่มาทำกินวันนี้ นี่ โอ้มัดมักใหญ่เลยเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวค่อยแกะแล้วเอามาตัดเป็นชิ้นพอดีคำ โรยด้วยมะพร้าว ขูดแล้วก็น้ำตาล เคนกำลังขูดให้ ถ้าเรามีที่ขูดนะเป็นเส้นๆค่ะคักขนาดนี้เนาะ
ใช่
แต่เราบ่มีเราก็เลยใช้เป็นกระต่ายแทนจะขูดแบบแบบนี้ไปเลย มะพร้าวห่าว เหมาะกับการทำขนม
กัน
ก็จะมีนี่แล้วก็มีน้ำตาล ที่เราสิใส่หรือน้ำอ้อยก็ได้จ้ะแล้วแต่ โรยเกลือนิดนึงไปจ้ะ มันมันหวานหวานเค็มเค็มปลาแรมปลาแรม ฝนหยุดแล้วจ้ะตอนนี้ โอ้แหงเติบเด้อน้ำขังเลย
ตอนนี้ยังมืดอยู่เลย
แม่น น้ำขังถ้าถ้ามันแจ้งออกแจ้งออกมันหยุดเลยบอกเคนสติ๊กก็สิไปป่าหน่อไม้คือเก่ากินพอดีกินขนมเป็นข้าวเศร้าไปเลยนะบอกเคนเนาะ เพราะว่าพี่น้องสั่งจองเขามาหลายหลาย สั่งจองเขามาก็รอคิวเด้อพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้มันยังพูดถึงกับหลายจ้ะ แต่ก็หากันแค่สองคนอีกก็หาเท่าที่แบบทันมือละสองเจ้าประมาณนี้แหละเนาะบอกเคนเนาะ
ใช่
แบบพี่น้องหลายคนก็อาจจะทักเข้ามาสติ๊กบ่ว่างอ่านไลน์ก็ขออภัยเด้อจ้ะเดี๋ยวสติ๊กว่างหรือมีหน่อไม้สติ๊กจึงทักเข้าไปหาว่าถึงคิวแล้วมือนี่นู่นนี่นั่นก็ว่าไปแต่ถ้ายังบ่ถึงคิวสติ๊กอาจสิบ่ได้เข้าไปอ่านบวกกับสติ๊กก็บ่มีเวลาอยู่แต่กับป่าไผ่ ตัวเล็กนิดๆแล้วได้ยินเสียงอยากมาหา
ขูดเรียบร้อยแล้ว
พี่น้อง
ห่อบ้าใหญ่
สีเขียว สติ๊กห่อด้วยกล้วยตานี กล้วยอย่างก็น่าจะเป็นสีเขียวเนาะ
สีเขียว เป็นสีเขียวแท้ๆนะ
สีเขียวใบกล้วยเด้อจ้ะ
เขียวเป็นธรรมชาติผมคิดว่ามันเป็น สีเขียวด้วยซ้ำนี่ดิ นี่ดิมันออกสีเขียวตัวนี้
เขียวเขียวงามน่ะเลย
อืมเขียวอ่อนๆอืมเตยเลย
เขียวเหมือนห่อใบเตยเลยนี่
อืม ข้าวต้มหัวงอกชาเขียว
<laughs>
<laughs> ดอกสีเขียวก็ต้องเป็นชาเขียว
ดิ
อือ
สวยเนาะ
สวย
ต้องฉีกเอาแบบนี้เหนียวขนาด
สวยเน้นๆ
ทำกินเองเด้อสติ๊กบริเสธถุงหมอกถุงมือด้วยพี่น้อง ทำกินสองเท่าได้ยังห่อนึงยังห่อนึง
ห่อนึง ครับ
สติ๊กเอสจะคู่คือบอกเขียนสี่เนาะ
หลายเลย ใช่
เอสสี่คู่แปดอันอันนี้แหละพูดซ้ำอันนี้หาอันสุดท้าย
ห่อใหญ่ครับ
โอ้ยสีเขียวสวยขนาดเลยในกล้องสวยไหม
สวย
น่ะ
แสงเพราะอันนั้นปานใด
เนาะ
ฟ้ามืดฝนยังอยู่เลย
ข้าวต้มห่อนี่อันนั้นได้ อิ่มทั้งบ้าน
นี่
บันนี้สติ๊กสีตัดเป็นชิ้นพอดีคำจ้ะ
ออกสีเขียวอ่อน
ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะเพิ่นใส่อันนี้ตัด ไอ้ตอก
อืม
ตอกที่เฮา
ใช้
มัดนี่แหละ
มัด
อืม ดูสีกล้วย สวยเนาะ
อืม
ตัดกับสีเขียว อึ๊บอึ๊บโอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ เดี๋ยวค่อยมาปรุง มะพร้าวกับน้ำตาลแล้วก็เกลือแล้วก็เอามาคลุก
กล้วยคือเป็นสีแดงๆนะ
เนาะสวยดี
<laughs>
ไม่ชุบ เหนียว
อันนี้
สวยมาก อ
อืมื
ม สวยมาก น่ากินน่ะ
ครับเหนียวเหนียว
น่ากินตรงที่ว่า เออเขามันเป็นสีเขียวนี่แหละ
ใช่
ตาเตอกล้วยที่เป็นสีแดงแบบนี้
แล้วก็มาตัดกับฟ้าสีขาวแบบนี้
แม่ ชุบชุบ อ่ะสติ๊กขอตัวตัดก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยมาปรุงเครื่อง เกลือพี่น้องจ้ะ จักน้อย ตัด มีความเค็มปลาแล่มปลาแล่ม แล้วก็น้ำตาลทราย แต่สติ๊กชิมกล้วยแหละมันหวานแหละสติ๊กสิใส่แค่สักเออสามช้อนพอนะบอกเคเนาะ
ตามไปต้อง
ก็ต้องใส่หลาย กล้วยเฮามีความหวานเลย ถ้าเฮาชอบเฮาค่อยเติมใหม่ ปรุงผสมเข้ากัน น้ำตาลเกลือมะพร้าว เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปคลุกใส่กับข้าวต้มที่เราตัดชิ้นตามใจชอบของเราไว้จ้ะ นี่มามาใส่แบบนี้ ใส่ให้มันจุกๆไปเลยได้แซ่บๆ
มันมัน
หมดเลยเลยเนาะ
นั่นโลดเลย
จะเอาไว้ทำไมเอาไว้ทำอะไรต่อ นี่ โอ้ย มันเหนียว ผสม อ่ะสติ๊กขอตัวผสมก่อนจ้ะ คนยากจังน้อยมันเหนียว ผสมเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ ตักแบ่งกินก่อน พี่เล็กเป็นอะไรเสียง
อือฮึ
เอ อืม มาบาดนี้มาแซ่บนำกัน นี่ อืม
เซฟมา
อร่อยมาก
ที่ไหน
ข้าวเหนียว มันหนึบหนึบ
อืม
มันนุ่ม มันหนึบบอกเคนเลย
อืม
อืม อืม อืม สมอยาก
<laughs> แต่เมื่อวานนะ
กล้วยหันยำไปยำมาค่ะ มีทั้งความหวานแล้วออกเปรี้ยวนิดๆพอดีแซ่บ อืม
ทำเมื่อวานนี่กินวันนี้
อืม มะพร้าวก็มันมัน มะพร้าวใส่แบบจุกๆเลยแบบเนี้ย
ใช่หน่วยนึงอ่ะ พูดใส่หมดเลยอ่ะ
อืม แช่ตู้ไว้ให้กินบ่เบิด
อืม
อืม อืม
<laughs>
เต็มปากเต็มคำ แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวบอกเคเขาตักกินเนาะ
เอ๊ะไม่เคยกิน ยังมืดฟ้ามืดฝนอยู่เลยมือนี้
อืม อืม หมูน้ำเต็มทุ่งนาเลย
อือฮะ ยัง ตาบ่มีแดด
เอ้าอะไร แซ่บสติ๊กชิมแหละสติ๊กสิเพิ่มอีก
<laughs>
กินนี่แล้วแหละเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนอีกทีสิไปทางไหนมาทางไหนเนาะ
แม่น
ไปใส่บ่ได้ก็เอ็ดเวียงเฮือนนี่แหละจ้ะ
ครับ
ทงให้ทงนาเฮานี่แหละ
<laughs> ยังหลายงานอยู่ดอกช่วงนี้ฮะ
ไปให้ไปสวนเอา
อืม เอาเนาะคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า